น่ากินจริงๆในเครื่องเคียงเลยเนี่ย ยกอันนั้นมาพ่อนไอ้ ถ้วยจานแม่มา
นั่งเลยไก่ทีเนี้ยนั่งเลย
มีคนถ่ายแล้วก็นั่งกินอย่างเงี้ยมันคือเนาะพี่หนาเนาะ
อืม
ถ้วยช้อนออกมา
นั่งเลยตอนนี้กูถ่ายอยู่
ฮะ
ตอนนี้กูถ่ายอยู่นั่งเลย เออเออใส่จานนั่นแหละกินเลยกินเลย
ผัก
เอา
ผักไม่ใส่
อยู่
อืมกินเลยเปิดพิสดารน่ะ
ฮะ
เหมือนเปิดพิสดารน่ะนึกออกปะ
มันหนูจะมีนะมีพริกสดกะปิคอยดูเดี๋ยวทำให้ดู กะปิก็มี ซื้อมาไว้ละ มันต้องเตรียมมาไว้เองใช้ลูกมัน เหมือนเราทำเอง นี่
น้ำเอาดูมี
นี่ ผักเยอะ
ตักไปตอนนี้อยู่
ๆ เอาแม่บอกมึงอะไร โอ้ย ถาดไอ้ถ้วยจานน่ะ ช้อนน่ะเอามาของปนาน่ะ เอาพริกสดกับกะปิมาด้วยทีเดียวอยู่ข้างบนน่ะกะปิกล่องสีเหลืองอ่ะ พิมพ์
ไป
นวดบ่อยพิมพ์เอากะปิกับพริกสดลงมาดิ
เอา
โอ้ โหพี่น้องเอ้ยน่ากินมาก
เอา
โอ้โห น้ำเยอะๆ ว้าว วางนี่ลูก มา ขี้ฝุ่นขี้ฝุ่น
เดี๋ยวก่อนนะ
นี่ จะกินให้ดู พ่อไปไหนวะทำไมปล่อยลูกร้องมา โอ้โหพริก มันไม่มีพริกเขียวเลย ไม่กล้า มันให้อุ้มก็อุ้มมันโนดเลย
นั่นก็เอาไปดู
จะพากิน
เอาไม่กินหมู
นะ ว้าว
ไม่เอา อายุ
น่ากินมากเลย
เวยอายุ
ผักไม่เยอะต้องมีถั่วงอกอีกเนาะ
เอาไปเอา อายุ I'm gonna do.
มันจืดหน่อยนะ ลองก่อนนะว่ามันจะแสบบ่
เอา
ถ้าเรากินอย่างนี้นะ ลอง
I keep how keep
กินกับกะปิ
มา
โอ้ยแซ่บแซ่บ
Keep เอาเก็บ
แซ่บ
You
น้ำยาขนมจีนน้ำยาป่า อยากกินเองอยากกินอร่อยอร่อยต้องทำกินเองถ้าไม่ทำกินเองซื้อเขามันก็ได้น้อย
I
อร่อยอร่อย ทำกินก็ได้ทำขายก็ดี ลองกินแบบนี้ดูนะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงอร่อยกว่าเก่า
Keep
เผ็ด
keep
เผ็ด
keep party
เยี่ยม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  อร่อยมาก